สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
หมอกุ๊กนะครับผ
สวัสดี
ะ
ม
ค่ะแอดมินหนึ่งทั้งสองนะคะ
ครับ วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของหมอกุ๊กแล้วก็มาแสดงความดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ก็คือถามว่าถูกไหมก็ถูกเนาะหมอกุ๊กเนาะ
ก็ถูกอยู่
อืมงวดก่อนสามตัว แต่ว่าได้เป็นแบบเป็นคลิปโทรสัมภาษณ์กัน
ค่ะ
นะครับแปดเก้าห้าเนาะที่ออกงวดก่อน
แปดเก้าห้า ค่ะ แปดเก้าห้า
อืม งวดนี้ก็ยังไม่พ้นก็ยังมีศูนย์หกหกศูนย์มาอยู่เนาะ
ก็ยังมีอยู่แต่อยู่ข้างหน้า <laughs> ต้องตัด <chuckles>
อืมศูนย์หกหกศูนย์ อืมถ้าตัดก็จะได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ถ้าตัดก็จะได้อยู่นะคะ
อืม เห็นเห็น เอฟ ซี เขาว่าเขาไม่ค่อยนี่กันเพราะเป็นเลขอั้นถูกไหมหมอกุ๊ก
ใช่เป็นเลขอั้น เลขอั้นมันเยอะ
ค่ะ
อืมครับ
ก็เลยไม่ค่อยได้กัน
โอ้ยเสียดายเนาะจะเห็นว่าแต่เลขอั้นมันก็ไม่ถูกทั้งปีเลยเนาะ
ค่ะ
ครับแต่
ไม่รู้จะไปเล่นตัวไหนเนาะมันอั้นหมด <laughs>
ครับครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่สนเลขอั้นนี่แอดมินว่าน่าจะถูกอยู่เนาะหมอกุ๊กเนาะ
น่าจะถูกอยู่ คนละนิดคนละหน่อย
ครับครับผม
นะคะจะไม่ค่อยเล่นเยอะกัน
ครับครับผมก็เป็นเลขอั้นนะครับผมก็คืองวดนี้ถึงอั้นก็ต้องอันนี้ให้ได้แล้วเนาะหมอกุ๊กเนาะ
ค่ะ จ้ะถึงอั้นก็ต้องเอาละ
เออถึงอั้นก็ต้องเอาแล้วครับงวดนี้
อืมอืม ดีกว่าไม่ได้
อืม
ค่ะ
ครับครับผมเมื่อกี้ก็เลยมานั่งคุยกันกับหมอกุ๊กว่าเลขหมอกุ๊กไปขอเมื่อคืนนี้ออกเลขต่างประเทศสามตัวเลย
นะ สามตัวตรงเลย
สามตัวตรงเลย
โอ้ยเสียดายนะคะ เพราะว่าไปไปไปขอว่าจะเอาไปเที่ยวไทย
ค่ะ
นะคะที่ไปขอจะไปเที่ยวไทย
อืม ครับ
ก็คือก็เลยว่าบ้านน่าจะไปเที่ยวไทย แต่ก็เสี่ยงต่างประเทศไว้หน่อย
ครับ
นะคะ ก็ไปต่างประเทศซะสามตัวเลย
โอ้อะไรนะแปดสี่ห้า
อืมแปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
สามตัวตรงๆเลยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ใช่ค่ะแปดสี่ห้าก็เข้าไปดูแล้วโอ้ไม่มีใครเล่นสักคน
อืม
เพราะว่าเราจะชอบเอสนับสนุนเมืองไทยเราอยู่แล้ว
อยากจะไปหยิบจับสลากกินแบ่งรั
ค่ะ
<laughs> ใช่ไปหยิบจับค่ะก็เลยไม่สนใจนะคะ
ฐบาลว่างั้น อืม
ก็ออกมา
แล้วไม่ได้บอกได้บอกคนอื่นบ้างไหมครับหมอกุ๊ก
ที่รู้กันอยู่สามคนสี่คน
พอไปขอด้วยกัน
ที่ไปขอด้วยกันนะคะ ก็ตะก็เมื่อวานก็หลานข้างๆบ้านก็บอกอยู่เขาก็ว่าเขาก็ยุ่งหนูก็ลืม
ครับ
อืมเสียดาย <chuckles>
แค่นี้น้องสาวก็ไม่ได้ส่งไปบอกด้วย
เพราะแต่เดิมทีนี่น้องสาวชอบโทรมาถามหมอกุ๊กเนาะ
ใช่ ไม่งั้นก็จะส่งไปให้ แต่เมื่อคืนไม่ได้ส่งไปให้เลยนะคะ
ครับก็คือถ้าถูกต่างประเทศนี่ถูกเยอะๆนี่มันได้ถูกถ้าถูกไม่เยอะมากก็ได้เงินเยอะเนาะหมอกุ๊กเนาะ
ก็ได้เงินเยอะ เขาได้
อืม
สามตัวเลย
เยอะ
อืมถ้าสามตัวตรงๆ
เนาะค่ะเนาะ
ใช่ถ้าสามตัวตรง
นี่โอ๊ย
โอ้ย
ถ้าถูกร้อยหนึ่งก็ฟาดหลายหมื่นนั่นน่ะเนาะ
จะ โอ้ยเศร้าบาทนี่เขายิ้มแย้มแก้มใสนะ <laughs>
ครับ ครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เลยมานั่งคิดกันอยู่ว่าถ้ามันออกต่างประเทศแล้วมันจะออกรัฐบาลอีกหรือเปล่า
ค่ะ ก็อยากจะเอาไปรัฐบาลอีกนะคะเพราะว่าเราตั้งใจขอจะเป็นรัฐบาล
อืมครับ ครับ
นะคะ มันก็อีกหลายวันเนาะ
ครับ
มันก็อาจจะกลับมาได้นะคะ ขนาดตัวเดิมมันผ่านไปเป็นเดือนมันยังกลับมาเลย
ครับครับผม
นะคะวันสองวันยังออกมาได้เลย
ครับ
นะคะ
แปดสี่ห้าใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
แปดสี่ห้า แปดห้าห้า นะคะ
อืมครับครับผมก็ลองให้ท่านท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปพิจารณาซื้อลอตเตอรี่ดูไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีตัวอีกอีกอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็คือ มันเป็นที่ดูเมื่อกี้ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
นะคะ ที่หนึ่งหนึ่งสี่หรือ
หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่บางคนถ้ามองก็จะเป็นตัวสี่ก็จะเป็นเจ็ดเจ็ด
อืม
ก็จะเป็นเบิ้ลอีก
ครับ ครับผม
นะคะ
อืม
เพราะว่าดูแล้วมันสวยจริงๆ
ครับ
มั่นใจมาก ยายยังนั่งบ่นเลยว่าโอ้ยยายเสียดายมากเลย อุตส่าห์จับให้แล้วบอก
ครับ
อืม
ก็เลยไม่ได้กัน
อืม ก็คือ คือที่หมอกุ๊กไปขอนี่เป็น เป็นวันอะไรครับ เป็นวันสำคัญอะไร?
เป็นวันพระนะคะ วันวันพระสิบห้าค่ำ
อ๋อ
เมื่อวันที่สาม
ครับ ครับผม อืม ก็คือเหมือน
ก็คือตั้งใจจะไปขอ
เออ เป็นครั้งแรกด้วยหรือเปล่าครับที่ไปขอ?
ใช่ใช่ใช่พอตกปีนี้มาครั้งแรกนะคะ สวดมนต์ไหว้พระไหว้เอากล้วยมาถวายปู่นะคะ แล้วก็ไปขอนะคะ
ครับ
ก็เลยให้
แต่ว่า
แต่ไม่ไม่นึกไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาตรงขนาดนี้
อืม
มา สาม ตัวเลยเนาะค่ะ ต่างประเทศ
ค่ะ
แปดสี่ห้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเหลือ เหลือตัว หนึ่งหนึ่งสี่ แล้วก็ แปด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดใช่ไหมคะ?
หรือแปดห้าใช่ไหมแปดแปดห้าหรือห้าห้าหรือเราจะไปตัดก็แล้วแต่ <laughs>
ครับครับ
ค่ะ
เอฟซี
ผม
นะคะ
ครับ
ส่วนมากจะไม่ค่อยตัดเนาะ
ครับผม แอดมินก็ย้ำตลอดว่าต้องไป ไปตัดด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ออก
ใช่ค่ะ
สอง ตัวในเลข สาม ตัว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ศูนย์หก เนี่ย มีคนเขาถูกกันบ้างไหมครับหมอกุ๊ก ถึงจะเป็นเลขอั้นก็ตาม
ก็มีมีนะคะเขาเขาจะไปกลับหัว ถ้าเขาเล่นเลขหกถ้ามีเก้าเขาจะกลับหัวจะเป็นหกนะคะถ้าเขาตัดแต่คนละนิดคนละหน่อย
อืม ครับ ครับผม ก็คือแอดมินก็ลงไว้อยู่เนาะ ศูนย์หก ในช่องนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม ก็คือเป็นเลขต่องวดหรือว่าเลขโค้งสุดท้ายนะ
เลขโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายโค้ง
อ๋อเลขโค้งสุดท้าย
ค่ะ
สุดท้าย
เลขโค้งสุดท้าย
นะคะ
นะครับ ศูนย์หก นะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็อยากจะขอรัฐบาลไทยนี่แหละครับ ก็คือที่หมอกุ๊กไปขอเมื่อคืนตั้งใจจะขอรัฐบาลไทย
ใช่ ตั้งใจจะขอรัฐบาลไทย
แต่ว่าออกต่างประเทศแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะไปต่างประเทศไม่แน่มันก็จะอาจจะมาไทยก็ได้
ก็ลอง ครับ ครับ
<laughs> นะคะตั้งใจ
ลองให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณากันดูก่อน
ค่ะ
นะครับ
เผื่อได้เผื่อปังกันเนาะอยากจะให้อยากจะได้ปังกัน
ครับครับผม
พอดีก็มาเมื่อคืนก็มาฝันเห็นปลาไหลเยอะมากนะคะปลาไหลเมื่อคืน แต่แต่เขาเขาจะอยู่แบบแบบเหมือนเหมือนเหมือนเขาคดเคี้ยวเกี้ยว
มันพันกัน
ใช่ แต่มันหลายตัวนะคะ ปกติมันจะอยู่แบบตัวใครตัวมันใช่ไหม อันเนี้ยพอเราไปเอาต้นไม้ขึ้นเนี่ยมันจะโอ้โหพันกันเยอะ
อืมค่ะ
แล้วมันมีอีกสี่ตัวปลาไหลอีกสี่ตัวมันออกมาข้างนอกนะคะ มันก็เหมือนมันเลื้อยมาหาหมอกุ๊กนะคะปลาไหลเมื่อคืน ก็เลยว่าเอ๊ะฝันแปลกปลาไหลนี่มันยังไงหนึ่งใช่ไหมปลาไหลเนาะเพราะว่ามันไม่มีเกล็ด
อื
<laughs> ปลาไหลหนึ่งนะคะ
ม
แล้วก็สี่ตัวก็เป็นหนึ่งสี่
อืม
นะคะ
ครับ
ตรงกันกับที่ไปขอเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันตัวใหญ่ตัวที่สี่ตัวที่มามันเป็นตัวใหญ่
ครับ
นะคะ
ปลาไหลเนาะ
ก็เลยดูทำนายในในคำทำนายเขาบอกว่าทำอะไรคิดสิ่งไหนมันก็จะลื่นไหลไม่ติดไม่ขัดนะคะ การเงินการทองโชคลาภนะคะ ก็จะดีเหมือนเราไปปล่อยปลาไหลเราก็มีโชคนะคะ
ค่ะ
อยากมีโชคก็ปล่อยปลาไหล
ครับ
แต่บางคนก็ปล่อยหลายตัวหน่อย บางคนก็ปล่อยน้อยตัว
ครับ
ค่ะ
นะคะ จะไม่เหมือนกันดวงแต่ละคนเนาะ
อืม ครับ
ที่บุญด้วย
ครับ ก็คือฝันเห็นปลาไหลไม่แน่อาจจะมีโชคก้อนใหญ่ก็ได้เนาะงวดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อยากจะปัง <laughs>
ครับ ครับผม ฝันเกี่ยวกับปลาไหลนะครับ ได้จับไหมครับหมอกุ๊กในฝัน?
ปกติเป็นคนที่กลัวปลาไหลไม่จับเลย
อืมค่ะ
อืม
<laughs> เป็นคนที่กลัวปลาไหลแล้วไม่กินปลาไหลด้วย
ครับ
<laughs> กลัว ถ้าเห็นถ้าถ้าว่างูนี่ยังพอจะกล้าจับอยู่นะ แต่ตัวปลาไหลไม่เอา <laughs> กลัวมาก
อืมครับ ครับ ครับผม ถึงว่าทำไมหมอกุ๊กกล้าไปของูเจ้าที่ที่อยู่สุรินทร์เนาะ
นะคะ <laughs>
อืม
แต่ยังยังเห็นอีกนะ หลังจากที่ขึ้นมายังเห็นยังมีอีก
ค่ะ
ครับ
วันนั้นก่อนที่จะมานี่แหละ เขาขึ้นมาให้เห็นหมอพานเขาบอกว่านี่มามาอีกแล้วมาอีกแล้วเขาบอกงี้
เป็น
ตัวใหญ่ไหมคะ?
ก็เท่านี้แหละ อันนี้ลูกเขา
อืมค่ะ
นะคะ
อืม งูอะไรนะครับ งูเห่า
ประมาณนั้นถ้าจะเราเห็นช่วงบ่ายเขาจะเป็นพวก
เป็นตัวดำๆ ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก?
ไอ้นี่มันตัวดำๆลายๆหน่อย
อืม
อืม แล้วได้ยินเสียงตอนช่วงประมาณทักตีสามตีสี่จะได้ยินเสียงเขา
ครับ
แต่เสียงร้องนี่นะ ถ้าหมอกุ๊กจำไม่ผิดเสียงเสียงเสียงที่ร้องเขาเนี่ยมันเหมือนงูงูจงอางอ่ะ
อืม
เพราะว่าที่ว่าทำไมถึงได้ยินงูจงอาง เพราะว่าเรามันได้ยินเขาเรื่อยเขาบ่อยอยู่ในป่าเวลาเราไปทำงานไปป่ายุคาอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่ไอ้งูงูเห่านี่ที่ได้หลังบ้านที่ได้ได้ยินน่ะมันอีกเสียงหนึ่ง
ครับ อ๋อ มันคนละแบบกับเสียงงูเห่า
ใช่ใช่จะไม่เหมือนกัน
ไม่แน่อาจจะเป็นงูจงอางก็ได้เนาะ งูเจ้าที่นะครับ
งูเจ้าที่เขาเราไม่ไปรบกวนเขาเนาะแต่เราก็ไม่เรียกงูจงอางเขาจะเรียกแต่งูสิงงูสิง
ครับ อือฮึ
เห็นใหญ่ก็งูสิงไว้ก่อน
<chuckles>
ค่ะ
ครับ มันลาย ๆ เหมือนกันเนาะ
เออแต่จะเหยียบงูสองรอบแล้วนะที่แต่มันเป็นงูตัวเล็ก แต่ตัวเดิมๆนั่นแหละ
ครับ
อืม แต่ก็เลยว่าเราเราอยู่คนละที่นะ อย่ามานะเขาก็ไปของเขา
ครับ ก็คือว่าเขา ไทบ้านเขาไปขอกันนี่ได้ สาม ตัว สอง ตัวตลอดเลย
เขาได้
อืม
นะคะย่าก็ได้
ครับ ก็คือเคยมีประวัติอยู่ เขาไปขอแล้วเขาได้กัน หมอกุ๊กก็เลยไปขอ
ใช่หมอกุ๊กก็เลยไปขอนะคะ
นะครับ
แล้วหมอกุ๊กไก่กลับมาบุรีรัมย์ฝันดีไหมคะ มี มีใครมากระซิบบอกเหมือนงวด แปดเก้าห้า ไหมคะงวดนี้?
ยัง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 นะคะ
อ๋อ
ก็คือผู้หญิงที่เขาเคยมาบอก อย่างงี้อะครับ เงียบเลยใช่ไหมครับหมอ
เงียบเงียบเลยค่ะ เพราะว่ามันฝันอะนี่จำความฝันได้มีเมื่อคืนนี้แหละ
อืม
ที่ว่าฝันเห็นปลาไหล <laughs> จำความฝันไม่ได้นะคะ
ครับ
แต่แต่ความรู้สึกว่าฝันดีไหมรู้สึกว่าฝันดีอยู่ นะคะ
ครับ ก็คือไม่ทราบว่า ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันเนาะ คนที่หมอกุ๊กแบบเคยได้ยินเสียงแล้วมันออก
ใช่
แปดเก้าห้า งวดนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนที่แอดมินจะมาก็ไหว้ขอปู่อยู่บอกว่า ถ้าจะมาถ้าจะบอกก็ให้มากระซิบมาบอกนะคะก็ขอปู่
ครับ ครับ อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นปู่ย่าตายายก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าที่เราแบบไม่เคยเห็นหน้า อย่างงี้นะครับ
อืม เพราะว่าเมื่อเช้าก็ใส่บาตร เมื่อเช้าก็ใส่บาตรแต่เลขเลขธูปที่ขอปู่อ่ะมันที่จุดอ่ะมันสองสี่แต่ตัวข้างล่างธูปมันหัก
อ๋อ เลขธูป สองสี่
สองสี่ข้างล่างมันหักจะเป็นศูนย์หรือเป็นแปดหรือเป็นเก้าเราไม่รู้ แต่สองสี่นะเห็นชัดๆเพราะว่าที่ที่ไหว้เอากล้วยถวายปู่
ครับ จุด ครับ จุดของงวดนี้ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
นะคะ ค่ะของงวดนี้
อ๋อ สองสี่
งั้นเพิ่มสองสี่ลงไปด้วยใช่ไหมคะ
สองสี่ ค่ะ เพิ่มสองสี่เพราะว่าเลขขอปู่
ครับ ขออยู่ที่บ้านใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ขอที่บ้าน
สองสี่
ค่ะเพราะว่าตัวที่สามมันหักไหม <laughs> ค่ะไม่รู้ว่ามันตัวไหน
ครับ ไม่แน่ปู่อาจจะให้แค่ สอง ตัวก็ได้เนาะหมอกุ๊กเนาะ
ค่ะ
สองสี่ ตัวเดียว
ค่ะแต่ว่า
ฟังฟัง
วันนี้ก็เอาเลขที่ว่าไปจุดขอที่ต้นอะไรนะคะพี่กุ๊กไก่
ต้นงวงช้าง
ต้นงวงช้าง
นะคะ เพราะว่าเขาออกออกดอกนะคะ เขาจะให้โชค
ค่ะ
นะคะ บางคนบางท่านเขาก็ไม่รู้ แต่บางคนอ่ะเขาก็จะมีโชคเข้ามาหาเขาโดยที่ไม่คาดฝันนะคะแต่เมื่อวันพระหมอกุ๊กก็เลยไปขอนะคะสวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยก็เลยไปขอนะคะ
ค่ะ
แต่ขอก็ได้อยู่ แต่ไปต่างประเทศสามตัวตรง <laughs> สามตัวตรงเลย
สามตัวเลยใช่ไหมคะ แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้านะคะ
อืม
แล้วตัวที่เหลือก็จะมีหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดแล้วก็ห้าห้าแปดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือจะมาเบิ้ลอีก
ครับ ๆ ผมเห็นหลายอาจารย์อยู่นะครับหมอกุ๊กว่างวดนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลเหมือนกัน เขาว่าอย่างงั้นในสูตรนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเลขวิ่งหมอกุ๊กที่เดินดี ๆ เนี่ย ตัวนี้มีงวดไหนครับ งวดนี้มีตัวไหน?
วันนี้มีสาม
อืม เลขวิ่ง
มีมีสามแล้วก็สี่
อ๋อสามแล้วก็สี่อ๋อ
สามกับสี่ ค่ะ
ครับ ครับผม
ได้สองตัว
ครับ ก็คือ สาม กับ สี่ ทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ค่ะ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับ
หรืออาจจะกอดคอกันมาเลยก็ได้ <laughs> เพราะว่าเคยจะเคยมาแบบนั้นหมอ
อื ม
ค่ะ
ครับ
กุ๊กไม่อยากจะจับคู่เพราะว่าจับคู่มันจะเยอะ
ครับ
เพราะว่าเป็นสูตรที่จับคู่แล้วเยอะ
อืม ก็คือว่าบางที เอฟ ซี เขาเอาวิ่งตัวเดียว วิ่งอย่างงี้ไปเล่นบนล่างงี้ เขาได้กำไรกว่าจับคู่ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ใช่ค่ะ <coughs> บางบางคนพอเราได้เลขวิ่งมาเลขเด่นมาอย่างเงี้ยตัวหนึ่งเขาก็เผื่อเขามีตัวหนึ่งเขาก็มาจับคู่ใส่กัน
ครับ ๆ
ถ้ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันก็ได้นะคะ ก็ปังกัน
ครับ ครับผม ยกตัวอย่างถ้าหมอกุ๊กให้ หก งวดก่อนนี้ก็มา หก ทั้งบนทั้งล่างก็ยังไงก็ได้กำไรอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืมครับถ้าเป็นเลขวิ่ง
ถึงอันก็ยังได้อยู่
ครับ ๆ ถ้าเป็นเลขวิ่งนี่ไม่ขาดทุนอยู่แล้วเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ เพราะว่าวิ่งหมอกุ๊กนี่รู้สึกว่าจะถูกทั้งปีหรือเปล่าเนาะ
โอ้ถึงเลขวิ่งอยู่ทั้งปี ถ้าเว้นก็ประมาณแค่ตัวเดียว
ครับ
งวดเดียว
ครับ ครับ
นะคะ
อืม เว้นไปงวดหนึ่งก็จะวนลูปกลับมาถูกอีกเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ มันจะเว้นมันจะห่างไม่เยอะ มันจะห่างไม่ถึงสองงวดหรอก ถ้าห่างแค่งวดเดียวแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ สูตรคำนวณนะครับ แล้วก็เคยมีแบบกอดคอกันมาด้วยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก?
มี จำได้ตั้งแต่เลขหกตัวในหกสามห้าสองหกเออหกสามเจ็ดสองสามห้าเลขหกตัวในที่หกตัวของเขา แต่ของหมอกุ๊กมันสองสามห้า
ครับ
นะคะ กอดตัวกอดกอดคอกันมา
ครับ ครับผม
ไม่ถูกแต่หมอกุ๊กแหละ เพื่อนก็ถูก
อืมครับ
ค่ะ
ครับผม
<laughs>
ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผม ปี
ใช่ค่ะ
สาม กับ สี่ เนาะ
ค่ะสามกับสี่เผื่อใครชอบยังไงนะคะ
อืม
เผื่อมีตัวเด่นตัวไหน เอามาจับพิจารณาดูนะคะ
ครับ
ปีใหม่แล้วอย่าลืมทำบุญเด้อ
ครับครับผม
<laughs> ทำบุญทำทานนะคะช่วงนี้ปีนี้นะคะ
เสริมดวงเนาะ
ตกปีปีม้านะคะ ตามที่ว่าปีม้าลุยไฟ หมอม้าคึกคักนะคะ การเงินการทองนะคะก็จะได้คึกได้คัก
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็ขยัน ขยันนะครับผม เสริมดวง เสริมบารมีเนาะ
จะเสริมดวงเสริมบารมีทำบุญให้กับตัวเองเนาะ
อืม
เราจะไปทำให้แต่เจ้ากรรมนายเวรมันไม่ได้ เราต้องให้เทวดาประจำตัวเราด้วย ที่เขาดูแลกายสังขารของเรา
อืม ครับ
นะคะ จะได้ปัง
หมอกุ๊กมีเคล็ดลับดี ๆ ยังไงบ้างครับในการเสริมดวง?
ถ้าเสริมดวงหมอกุ๊กก็ถ้าถ้าเป็นหมอกุ๊กนะก็เราทำบุญให้กับตัวเองนี่แหละทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ นั่งสมาธิภาวนานะคะ ถ้าตื่นเช้าขึ้นนะคะ ถ้าตื่นเช้าขึ้นเนี่ยเขาจะบอกว่าพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะคะ เหมือนพุทธังอาราธนานังเหมือนเขาเขาเปิดโลกเปิดทรัพย์
ครับ
นะคะหมอกุ๊กก็จะทำอย่างนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนเปิดมายิ้มรับรับทรัพย์
ครับ ครับผม
<laughs> อย่าพูดคำว่าไม่มี
ครับ
นะคะ มีน้อยเราก็มีนะคะ เพราะว่าคำว่าไม่มีมันจะไม่มีตามปากนะคะ
ค่ะ
เรามีมีน้อยนะคะ
ครับ
อย่าว่าดวงตกแค่มัน drop ลงแค่นั้นเอง
อืม ครับ มัน คนเรามีลงมีขึ้นเนาะ
ใช่ ขึ้นลงมาแค่นิดเดียวเองเผื่อให้เรามาตั้งหลัก
ครับผม
นะคะ แล้วมันก็จะได้พุ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ แล้วก็มารอดูกันว่ามันติดขัดตรงไหน อะไรยังไงเนาะ
ใช่ มันอยู่ที่ตัวเรานะ
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ปฏิบัตินะคะทำเอาเนาะ
ครับ ครับ ครับผม หรือว่าอยากจะรู้ว่ามัน
อืม
ตัวเองนี่ติดขัดตรงไหน ก็ลองโทรมาปรึกษา หรือว่าดูดวงกับหมอกุ๊กก็ได้
ใช่ ปรึกษาได้สอบถามได้นะคะก็มีคนโทรมาอยู่อยู่ทางพิษณุโลกหรือทางไหนเนี่ยภาคเหนือ
ครับ
เขาอยากอยากจะคุยกับปู่อย่างเดียวเลย <laughs> อยากจะให้ปู่ทัก
อื ม
อยากจะให้ปู่ทักค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะขายที่ เพราะว่ามีคนโกงโกงเขาไปเยอะหลายหลายแสน
อืม ครับผม
อืม
ก็คือโดนโกงมาเยอะ
อืม เพื่อนรักหัก
อืม
<chuckles> หักเหลี่ยมโหด
อืม
ค่ะ
<chuckles>
ครับผม จริงอย่างว่าแหละเนาะ เรื่องเงินไม่ไอ้นี่เนาะ <chuckles> เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะว่าคือว่ามัน มันมีแม่นนะคะ ส่วนนี้ที่หมอกุ๊กพูดก็ถูกก็แม่นอยู่นะคะ ก็เลยอยากจะมาดูเพิ่มอีกเติมอีก
อืม ครับ ครับผม ก็เลย ส่วนใหญ่ก็จะมีเกี่ยวกับสุขภาพนี่เยอะพอสมควรเนาะ หมอกุ๊กเนาะ
ค่ะสุขภาพปัดเป่า
อืม
นะคะ คนที่เขาเป็นปัดเป่า เขาก็อยากจะ ขนาดที่เราไม่ต้องเสริมดวงเราปัดเป่า เราแค่ปัดเป่าอุปสรรคนะคะ ที่มันมีนะคะ จากที่เราเคยได้เราไม่ได้
ครับ
จากที่ จากที่เหมือนเราจะได้อย่างเงี้ย พอเราได้มาแล้วเราลืมซื้อเราลืมเล่น
ครับ อืมครับ
นะคะ
ครับผมเนาะก็หลังจากที่ปัดเป่าไปเสร็จก็ขยันหมั่นทำบุญนะครับเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวเองเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ต้องเสริมให้กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอให้คนอื่นทำให้
อืม ครับ
บางคนก็จะเหมือนเราสายมูเราก็ไปนู่นไปนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่ไหนได้เราก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
อืม
นะคะเราก็หมั่นทำให้ตัวเองนะคะ
ครับครับผม ครับ ครับ โอ้ เดี๋ยวจะไปสรุปตัวเลขกัน แล้วก็เดี๋ยวรอมาตามหมอกุ๊กอีกทีโค้งสุดท้ายนะครับไม่แน่เนาะ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายอาจจะได้พาหมอกุ๊กไปขอตาปู่ก็ได้ ศาลตาปู่เนาะ
จ้ะงั้นจะไปขอศาลตาปู่ จะได้บอกตาปู่ก่อน <chuckles>
อืมจะได้บอกตาปู่ให้ท่านเปิดทางให้
ค่ะ จะได้เปิดทางให้เราจะได้ปังไปด้วยกันเนาะ
อืม ครับ
ปีใหม่แล้วจะได้ขอโชคขอลาภนะคะ
ครับ
ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ของน้องนิวและทั้งสองนะคะ เอ็น ดี ทั้งสองขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ นะคะ คิดสิ่งไหนทำสิ่งไหน ขอให้ประสบผลสำเร็จลุล่วงทั้งหมดนะคะ สาธุ
สาธุ
ค่ะ
สาธ
สาธุ
ุ
ครับ ขอบคุณนะครับหมอกุ๊กครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
ถึงแต่ไป
แต่คนเฮา
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของหมอกุ๊กนะครับท่านผู้ชม
มัน ที่จังใดล่ะมันห่วงของเนาะ
เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ
ไปบ่ได้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
อืมไปหลายวันเราไปอยู่ร่วมเขา ใช้ที่ห้องน้ำใช้ที่นู่นนี่นั่น
ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
แล้วยิ่งคนมีคน
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ลูกมีหน่อย
สวัสดีครับ